สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อตลาดช่องจอมเด้อพี่น้องเด้อ เสาร์วันที่เก้าเด้อพี่น้องวันอังคารเนาะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศกะเชื้อแฉะเนาะพี่น้องเชื้อแฉะบรรยากาศกะฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้อง ฝนตกฝนตก ส่วนมากเลยตั๊กแตนก็ยั่งๆเด้อพี่น้องตั๊กแตน มัน มันเนาะพี่น้องมันเทียน ใกล้สิศาสตร์แล้วพี่น้องกลางพรรษาแล้วมันเทียนอยากมีเนาะพี่น้องเนาะ มันเทียนอยากหลาย ตั๊กแตนพี่น้อง
แปด
มันเทียนหอย หอยหอยหน้า ปูเด้อพี่น้องเด้อปูปู ข้างหลังก็เป็นหอยพี่น้อง แมงดาพี่น้อง แมงดา เป็นเห็ด หอยเนาะพี่น้องหอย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  เห็ดตับเต่าพี่น้องทางคุณก็เป็น เห็ดตับเต่าเป็นตั๊กแตนเป็นเขียด เขียดแบ้แล้วก็เป็นมั่นเนาะพี่น้องเป็นหอยพี่น้อง เป็นหอยเป็นหอยแบ้เนาะพี่น้องเนาะหอยแกะหอยแบ้ ครับ เป็นหอยก็หลายพี่น้องมื้อนี้ทางนี้ก็เป็นหอยทางนี้เป็นหอยจูบพี่น้องหอยจูบแล้วก็เป็นปลา มื้อนี้ปลาอย่างน้อยครับ ปลาอย่างน้อยแห้ง ปลากระแยงปลา ตั๊กแตนแล้วก็ นี่เป็นดักแด้อัน ดักแด้จักจั่นเลยพี่น้อง
ไม่จะเอาโลนึงเด้อ
อืม ตั๊กแตนทั้งนั้นเลยพี่น้อง
เยอะสิ จะไปเพียงทาง
ตั๊กแตนตั๊กโตงตั๊กแตน
โลมาโลแอบรับแค่ปีกิโลงั้นกิโลมาโรยพออันนี้ลาบอันนี้
บ่หลายเนาะพี่น้องแต่ก็พอมีได้อยู่ ราคาพี่น้องก็มาสอบถามเอาเด้อพี่น้องเด้อ ราคาใดก็มาสอบถามเอาที่ตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องตอนเช้า แม่ค้ากัมพูชาแถวนี้เพิ่นนั่งเด็ด ปีกตั๊กแตนนี่นี่เพิ่นเว้าไทยได้หมดทุกคนพี่น้อง มาสอบถามเอาตลาดช่องจอมเนาะพี่น้องเปิดคู่มือเปิดทุกวัน อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้องตลาดช่องจอม เป็น ไอ้ หมากสมอหมากสมอพี่น้อง เออนี่กองเอเหล่เลยพี่น้อง เป็นเห็ดเป็นหอยนี่กองเอเหล่เลย กลางพรรษาเนาะพี่น้องหอยเออมันมันอยากหลายนะกลางพรรษามัน ใกล้สิศาสตร์แล้วพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ก็เงียบเหงาเนาะพี่น้องบ่ค่อยมีคนปานใดแม่ค้าก็บ่ค่อยมี อืมของขายก็บ่ค่อยหลายนะพี่น้องส่วนมากจะมีน้ำมัน ตั๊กแตนเนี่ย ทั้งคุณก็เป็นหอยพี่น้องเป็นหอย ทั้งนี้ก็เป็นหมักสมอเป็นกอยเป็นตั๊กแตนเป็น นี่รถเป็นเขาปลาคอนะพี่น้อง ปลาคอ อันนี้ล่างใส่ปลาคอ ครับคลิปนี้แล้วพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ฝากไว้ทำนี้แล้วพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปบ้าบันแน่ ครับโอกาสหน้าพบกันไหมครับสวัสดีครับ
ហើយបើយើងចេកស្រុកខ្មែរមកមួយម៉ឺនយកយកមួយរយ ពីរម៉ឺនពីររយ។